เอาละครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเซนจิซีเอ็นะครับวันนี้เรา มาเกมที่ว่า N the jojo game นะครับ วันนี้เอ่อเราจะมารีวิว anubis ครับ อันนี้จะเป็น anubis แบบ skill ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีคนบอกว่าดาบแดงทำไงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดาบแดงก็มันเป็น skin ที่สามครับทุกคน ดาบแดง อันนี้จิก anubis นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่ skin ที่สามนะครับ นี่ skin ที่สามมันก็จะเป็นแบบสีแดงนะครับเอฟเฟกต์สีแดงแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็สามารถทำเอฟเฟกต์สีแดงได้แล้วครับนี่ครับ ครับ แต่ผมจะขอเลือกอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนนะอันนี้แหละนี่แหละนี่แหละ มาอย่างแรกนะครับ เราจะมาเริ่มจากการคลิก combo นะครับ ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ใหม่นี่แหลกๆใช้ได้แล้วเนี่ย รอบนะครับ โอเค ถ้าต่อไปก็ท่า E ครับ การฟันรัวๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพลังขึ้นเต่านะครับ นะใช่ปะพลังพลังพลังขึ้นเต่าน่าใช่ อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ พลังขึ้นเต่าแล้วก็มันจะเป็นการฟันรัวๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยพลังขึ้นเต่าแล้วก็เอาปอกดาบที่เราทำมันหล่นนะ ก็เริ่มดราก้อนบอลขึ้นทุกวันแล้วนะเกมนี้เนี่ยมาท่าสองนะครับ จะเป็นการถอยหลังนะครับ แล้วก็แล้วก็จะเอ่อเหมือนฟันรัวๆนะครับแปลว่ายังไงอะ ง่ายๆมันเท่แล้วกันนะ นะครับ ถอยหลังแล้วก็โดน skill นะครับ ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ได้อยู่ในวงสี่เหลี่ยมไอใน กรอบสี่เหลี่ยมของเรานะครับศัตรูจะไม่เป็นไรนะแต่เราสามารถหันไปหาได้นะแบบหันไปให้โดนช่องอะไรพวกนี้ นะครับอ่าถ้าที่อ่าถ้าอ่าท่าที่สามนะครับ X นะครับ เป็น skill spin นะครับ นี่นะครับ
顎ごと取ってやるぜ。
ท่านี้นะครับ ถ้าท่านี้โดนก็คือจะกระเด็นนะครับ แต่ท่านี้ถ้าโดนบล็อกนี่ก็คือจะเด้งออกนะครับ ปึ๊บ อ่ะไม่ใช่ผิดตัว อ่ะร้อยสิบสามถ้าถ้ามันโดนพวกสะทงสะท้อนแล้วพวกเนี้ยทุกคนแบบว่าเอาง่ายเอาเอาง่ายนะทุกคนอะไรก็ตามที่แบบว่า ไม่โดนตัวศัตรูมันก็จะเด้งออกทั้งหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสะท้อน หรือว่าการเอ่อหลบของไอ้นี่ ของนั่นเนี่ยนั่นน่ะตัวเนี้ย เนี่ยของคีมสันทุกคนแล้วก็บล็อกนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู ปึ๊บอันนี้
顎ごと取ってやる。
เด้งออก อ่าแป๊บนึงเออ ยากเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มที่ท่าสี่นะครับท่าอ่าท่าสี่ใช่อ่าเป็นท่า C นะครับ โอเคท่านี้ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไป แล้วก็ถ้าโดนก็จะคือจะไปข้างหลังนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เราก็สามารถ combo ต่อได้นะครับ มันก็จะฟันฟันนะครับวาร์ปไปข้างหลังก็ฟันนะครับ แล้วก็สามารถ combo ต่อได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ combo ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ ใหม่นะครับ นี่ครับไปข้างหลังอ้าวไม่โดน เซิร์ฟเซิร์ฟ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่แล้วกัน ไม่มี cooldown แล้วกัน มันจะได้มันจะได้รีวิวง่ายๆหน่อยนะครับแป๊บนึง ขอรอ cooldown แบบทุกคนเอาใหม่นะ โอเค นี่นะครับ จะเป็นการวับไปข้างหลังแล้วก็ฟันนะครับถ้า V ก็จะเป็นสะท้อนนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าชึบ โอเคศัตรูก็จะติดหนึ่ง stack นะครับ หนึ่ง stack นะครับอ่าแล้วก็อีกทีนึงครับ มันจะติดสูงสุดได้ประมาณสาม stack นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าช่วยอะไรแต่ เคยเห็นเพื่อนมันบอกมาอยู่แต่ไม่ได้ฟัง โอเคเราไปหาความรู้กันเอานะครับ นี่นะครับจะสุดๆอาจะสูงสุดสาม stack นะครับจะเห็นได้ว่าเลขเนี่ยกลายเป็นสีม่วงแล้วนะครับก็คือตอนแรกเลขจะกลายเป็นสีขาวนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีท่าสะท้อนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นของพัดมาดารานะครับ จากเรื่องนารูโตะเนาะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูแต่ก่อนอื่นเรามาดูท่าไม้ตายกันก่อนดีกว่านะครับโดยการพุ่งนะครับแล้วก็ปิดฉากนะครับ แป๊บนึงนะนี่ปุ๊บพุ่งเข้าไปชึบ เรียบร้อยฮะ damage ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ก็เท่มากนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกท่าอ่าปิดชงปิดฉากด้วยนะครับแบบว่า ท่าแบบ เวลาเราใช้ท่านั้นๆแล้วมันก็จะติดเอฟเฟกต์อ่ะอย่างแรกนะครับเรามาเริ่มที่ท่า E ก่อนนะครับ นะ ปุ๊บแล้วก็ปุ้มเป่าตัวสลายนะครับอันนี้อันนี้ของ E นะครับเดี๋ยว ต่อไปก็ดูของ R กันบ้างนะครับเดี๋ยว R ทุกคนน่าจะประมาณนี้ อ่ะถ้า R นะครับ ก็จะตัวแตกเรียบร้อยนะฮะ <laughs> แตกตายเลย แล้วก็มันจะมีท่าอ่าท่า Z นะครับเป็นอันสุดท้ายนะครับ เรียกว่าปิดฉากเนาะ มันก็คล้ายๆ Legend Fight แหละครับ แต่อันนี้มันจะเป็นของ anubis นะครับ anubis มันจะมีเอ่อมันจะไม่ได้ขึ้น Legend Fight นะแต่มันจะเป็นท่าปิดฉากถือว่าเท่มากเลยนะ ผมชอบ อ่ะประมาณนี้น่าจะตายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวขาดครึ่งไม่ก็อ่าตัวแตกเหมือนเดิม ชึบ อันนี้เป็นตัวขาดครึ่งนะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับตัวนี้มันก็จะติด rate หน่อยนะครับเพราะว่า อืมก็นะมันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะเพราะตัวนี้มันจะติด rate นิดหน่อยนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งนะครับเป็นท่าสะท้อนของพัดมาดารานะครับเดี๋ยวผม อ่าขอตัวไปเปลี่ยน skin ก่อน โอเคครับทุกคนนี่นะครับพัดมาดารานะครับอ่ามันจะอยู่ skin ที่ที่หกนะครับพัดมาดารา นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าถ้าวีตัวสะท้อนเนี่ยเป็นยังไง อ่าชึบอ้าว ก็พอดีว่าวันนี้ไม่มีเอ่อคนมาด้วยนะครับ เอ่อเพื่อนหลับไปแล้วยังไม่ตื่นเลย อ่าชึบนี่นะครับ นี่เท่มาก นี่นะครับ ติดหนึ่ง stack นะครับอ่าส่วน stack เนี่ยเราจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ฝั่งฝั่งตรงข้ามที่เราโดน stack เนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่าเขาโดนหนึ่ง stack ครับมันจะไม่ขึ้นบนหัวนะมันจะมีมันจะมีแต่ผู้ใช้นี่แหละที่ที่ที่ใช้แล้วมันโดนมันก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีท่าปิดฉากไหมนะอันหนึ่งดูกัน อืมโอเค มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็ไม่มีปิดฉากเนาะ ก็นึกว่าจะมี โอเค มันก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับพัดมันดาระมันก็เพียงแค่ท่าวีเท่านั้นนะครับ ท่าวีก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ ชื้อเห็นไหมเท่มากเลยนะครับ ถือว่าเท่มากนะครับ แต่ <laughs> อันแบบเก่าแหละดีแล้วครับ อันนี้มัน อันนี้มันรู้สึกว่ามันอลังการนะ แต่มันกระเด็นไกลมากเลยนะเนี่ยแบบมัน knockback แบบมันไกลมากเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าการรีวิวanubisแบบอ่าแบบ full นะครับแบบเต็มเต็มแบบเต็มที่นะครับ แบบทุก skill เลยนะฮะรีวิวanubisทุก skill นะครับ ก็อันนี้มันก็จะเป็น skin skill ที่มันมานานแล้วแต่ผมไม่เคยรีวิวให้ดูนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้หรือว่าอ่าอีกหลายๆคนก็น่าจะยังไม่รู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่มาบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอ่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าอีกสองตัว อีกสองตัวที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นตัวอะไร ทุกคนก็ลองเดากันดูนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
お前はもう死んでいる。